สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้ง2 Fanpage ด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการอัปเดตรีวิวการสวมใส่ รองเท้าพูม่าที่ได้รีวิวไปนะครับ ตัวนี้ รีวิวในรูปแบบของข้อมูลให้เห็นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Puma Ultra 1.4 สีชมพู อมม่วงหรือจะเรียกว่าม่วงอมชมพูก็ได้นะครับ เป็นรองเท้าสายสปีดที่บอกได้เลยว่าสีสันสวยงามมากๆนะครับ ยิ่งอยู่บนสนามหญ้าสีเขียวแบบนี้นะ มันเป็นอะไรที่สวยงามจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมารีวิวสวมใส่ให้ดูกันว่า เมื่อสวมใส่แล้วมันจะรู้สึกยังไง แล้วก็ใส่ยากไหมใส่ลำบากหรือเปล่า น้ำหนักเบาหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ก็ เริ่มสวมใส่กันเลยก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะใส่นะครับ แล้วก็ขยับเชือกรองเท้าออกนะครับ ขยับเชือกออกให้เยอะๆเลยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ต้องขยับเยอะก็ได้เพราะว่ามันสวมใส่ง่ายอยู่แล้วนะครับ ไซส์ที่ผมนำมาสวมใส่นะครับ ก็คือไซส์ C UK 7.5 นะครับ EUR 41 นะครับ US 8.5 แล้วก็ CM 26.5 นะครับ 26.5 นะครับ CM นะครับ ก็ เป็นไซส์ 41 ที่ผมสวมใส่ในการรีวิวในทุกๆ ครั้งเลยนะครับ ก็ใส่เลยก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นรองเท้า Puma Ultra รองเท้าสายสปีดนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะรองเท้าไม่ใช่หุ้มข้อนะครับ ไม่หุ้มข้อนะครับ เป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายมากๆ ผมใส่แค่มือเดียวก็ยังใส่ได้เลยเห็นไหม เนี่ยเรียบร้อยแล้ว ใส่ได้เรียบร้อยแล้ว ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม ใส่ง่ายจริง ๆนะครับ แล้วก็ถอดง่ายด้วยนะครับ ผมถอดให้ดู นี่ ใส่ง่ายถอดง่ายนะครับ ใส่มือเดียวเองนะมือหนึ่งผมเนี่ยเห็นไหม ขนาดเมื่อสักครู่ผมแค่ขยับอ่ะเดี๋ยวข้างนี้ผมไม่ขยับเชือกรองเท้านะเพราะมันจะใส่ง่ายไหม ข้างหนึ่งอ่ะ นี่เห็นไหม มันใส่ง่ายจริงๆนะ มันเป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายมากนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ มันเป็นรองเท้าสาย speed ที่น้ำหนักเบามากๆนะครับ เป็นรองเท้าอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ผมว่าใส่ดีเหมือนกันนะ เจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้นะ เพราะว่า มันเล่นได้ทั้งสนามหญ้าจริง แล้วก็สนามหญ้าเทียมนะครับ มันเป็นปุ่มลักษณะปุ่ม FG/AG นะครับ เล่นได้ทั้งสนามหญ้าจริง แล้วก็สนามหญ้าเทียม นะครับ ก็ มัดเชือกรองเท้านะครับ ขยับเชือกก่อนให้มันเข้าทรงก่อนนะครับ แล้วก็ ผูกเชือกรองเท้าเลยนะครับ เมื่อผูกเชือกรองเท้าเสร็จแล้วนะครับ มัดเชือกรองเท้าเสร็จแล้วก็ มันจะมีความยาวของเชือกอยู่เท่านี้นะครับ เท่านี้เลยนะครับ เหลือปลายเชือกเล็กน้อยนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ความรู้สึกแรกที่สวมใส่เสร็จคือใส่สบายนะครับ ใส่นุ่มนะครับ โดยเฉพาะปลายเท้าด้านหน้านะครับ มันจะมีความพิเศษตรง ส่วนบริเวณที่เป็นเทคโนโลยี ที่เรียกว่าMatic Evo ใช่ไหมMatic Evo Technology ตัวนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ที่ผมแหงนดูตรงนี้ผม เพราะว่ามันจะมีชื่อเทคโนโลยีติดอยู่ตรงนี้นะเนี่ย เจ้าด้านหน้าตัวนี้ครับ มันจะเป็นพื้นผิวที่ด้านในของตัวรองเท้า มันจะมี ฟองน้ำ เสริมด้านในอีกแผ่นหนึ่งนะครับทำให้เวลาเราสวมใส่ด้านหน้าเท้า จะมีความรู้สึก นุ่มใส่สบายแล้วก็กระชับนะครับ บริเวณปลายเท้านะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ ปลายนิ้วชี้นะครับ เหลือประมาณปลายนิ้วชี้นะครับ ด้านหน้าเท้าก็ ใส่สบายนะครับ ไม่รู้สึกบีบ ไม่รู้สึกอึดอัดนะครับ ใส่กระชับดีนะครับ ข้างเท้านะครับ ข้อเท้าก็จะ อยู่บริเวณ ด้านล่างตาตุ่มลงมานิดนึงนะครับ บริเวณข้างเท้าด้านนอกนะครับ ส่วนข้างเท้าด้านในก็จะอยู่ลงมา ข้างล่างตาตุ่มเลยนะครับ ส่วน ด้านส้นเท้าบริเวณเอ็นร้อยหวายก็จะป้องกันถึงด้านส้นเท้านะครับ แข็งแรงดีนะครับ ด้านหน้าเท้านะครับ ส่วนที่เป็น หลังเท้านะครับ หลังเท้าก็ ส่วนตรงนี้จะเป็นผ้านะครับ เป็นเทคโนโลยีผ้านะครับ ก็ใส่แล้วรู้สึกสบายนะครับ ไม่บีบเท้านะครับ ใส่แล้วรู้สึกสบายมากนะครับ เดี๋ยวจะยืนให้ดูกันแล้วกันนะครับ นี่ อันนี้คือด้านหน้าเท้านะครับ ข้างเท้าด้านในนะครับ ก็จะเห็น เป็น ลายของตัว upper นะครับ ซึ่งเจ้า upper ตัวนี้มันก็จะมีชื่อเรียกว่า Speed Case นะครับ เป็นลักษณะของ หนังสังเคราะห์โปร่งแสงนะครับที่เราเห็นเป็นสีขาวตัวนี้มันเห็นว่ามันเป็นโปร่งแสง เพราะว่าผมใส่ถุงเท้าสีขาวมันก็เลยเห็นเป็นสีขาวนะครับ อันนี้ก็คือข้างเท้า ด้านนอกนะครับ ก็จะมีคำว่า Ultra นะครับ ตัวสีส้มนะครับ ติดอยู่ นะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านส้นเท้านะครับ ส้นเท้า ข้างเท้าด้านนอกนะครับ พื้นแล้วก็ปุ่มนะครับ เป็นปุ่มแบบสามเหลี่ยมนะครับ ปุ่มใบมีดหัวลูกศรสามเหลี่ยมนะครับ นี่ นะครับ ปลายปุ่มจะเป็นปุ่มใสนะครับ ปลายปุ่มเป็นปุ่มใส นะครับ สีของปุ่มสีของพื้นก็จะเป็นสีม่วงกับสีดำนะครับ อันนี้คือมันอยู่บนสนามหญ้าเทียม นะครับ ก็ กระโดดให้ดู นะครับ ก็เห็นไหม เวลายืนอยู่บนสนามหญ้าก็มีความสูงประมาณนี้นะครับ ซึ่ง มันเล่นได้ทั้งสนามหญ้าจริงและสนามหญ้าเทียม แต่ที่ผมชอบคือมันน้ำหนักเจ้าตัวรองเท้านี้มันเบามากๆนะครับ ผมชั่งได้อยู่ประมาณ180 กว่ากรัมเท่านั้นเองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับ แต่รู้ว่า100 กว่าๆนี่แหละ นะครับ น้ำหนักเบานะครับ เห็นไหมกระโดดแล้วปุ่มไม่หลุดนะครับ นี่เห็นไหมปุ่มไม่หลุดนะครับ ก็สวยงามมากๆอีกหนึ่งคู่นะครับรองเท้าคู่นี้ นี่ เรียบร้อยนะครับ สวมใส่ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Puma Ultra 1.4 คู่สี ม่วงอมชมพูนะครับ หนึ่งในรองเท้าสายสปีดของ Puma ที่สีสวยมากๆนะครับ คู่นี้ รีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถ เข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ สอบถามข้อมูลได้ที่ Facebook รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกัน เดี๋ยวใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวในการสวมใส่นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผม ใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวข้อมูลของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้แบบเต็มๆนะครับ เดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ท้ายคลิปไว้ให้นะครับ หรือว่าจะกดเข้าไปดูบริเวณมุมจอขวาด้านบนที่เป็นการ์ดก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกัน เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ สวยงาม จริงๆนะ